อุ๊ย ชีวิตฉันแต่ละวันมีค่ามาก ค่าโน่นค่านี่ โอ้ย ค่าใช้จ่าย สะบัดหลายอุบาทว์พะโล้แท้วะ นี่ไม่ใช่กระเป๋าเงินนะทุกคน เมื่อก่อนมันเป็นกระเป๋าเงิน แต่ไม่ได้ใส่แล้ว สิมาสรุป บ่แม่นสรุปดอก ยังบ่ทันสรุป สิมาเว้าให้ฟังว่าเบิดหลายปานใดแล้ว จะมาพูดให้ฟังทำไม ฉันไม่ได้อยากรู้ บ่อยากฮู้แน่เทาะ ฮะ มีหยังกะมาโลด <coughs> 600,000 ข้าว ข้าว บิล โพดโพพิลึกพิโล สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีทุกคนทุกท่านนะครับ เสื้อตัวนี้หลายปีแล้ว ขอบคุณคุณป้าเบาะ คุณป้าและคุณยายทางกรุงเทพฯ นี่แหละ แต่ว่าเฮาก็จำบ่ได้ว่าเพิ่นเป็นไผ เพิ่นฝากมานำไผก็จำบ่ได้นะ เสื้อตัวนี้ เธอ ชีวิตฉันทำไมมีค่าอย่างนี้เธอ ฮะ <coughs> ล่าสุดมื้อนี้อีหยังอันนี้นะ จักแม่นหยังแม่นยา สิบวกก่อน สิบวกให้ฟังก่อนพี่น้องเอ้ย ล่าสุดมื้อนี้นะ 6,300 บาท บิลแรกเลยนี่ ตั้งแต่วันที่ 25 ตั้งแต่เริ่มเฮ็ดมาแหละ อันฮ้านยายเขียว 6,000 6,300 อ้ายบอย อ้าว คือฮู้ คือฮู้ชื่อข้อย <laughs> อันนี้ฮ้านคำหุ่ง นี่นะ มาเขียนชื่อในบิล เฮาหาก็เห็นเด้นี่ อ้ายบอย ซั่น เอา บ่ได้บอกชื่อก็คือฮู้ว่า 7,000 อันนี้ บวก 7,000 ซื้อสีซื้อหยังโน่นนี่นั่น อันนี้ ฮ้านยายเขียวอีก 4,000 จักอีหยังอีหยา ไปเอาฮ้านยายเขียว เบิ่งสิ แยกไว้ต่างหาก ฮ้านยายเขียวนี่ 4,860 บาท 4,860 อันเหลืองๆ นี่อีหยังบาดนี้ อีหยังนี่นะ 20,200 นี่อีหยัง เอ้ย บ่แม่น 2,200 ฮ้านลัน อันนี้ บวก 2,200 บาท 10,000 ฮ้านลันกัน 10,520 บาท 10,520 ตาสวด เพื่อสิได้เป็นร้านค้า เพื่อสิได้เป็นบ้านเนาะ อันนี้ฮ้านเวียด เป็นภาษาเวียด อันนี้ 20,200 อันนี้ <coughs> หลายคนก็อยากฮู้หั้นแหละเนาะ แต่หลายคนก็บ่ฮู้ บ่อยากฮู้ดอก อีหยังอันนี้นะ หึ 5,000 เออ ฮ้านนี่เนาะ ฮ้านเฮียคง หลายฮ้านขนาดเนาะ บวก 5,750 บาท กระบะ มันบ่เกี่ยวดอกอันนี้ ซื้อของส่วนตัว ฮ้านยายเขียวอีกนะ ฮ้านยายเขียว 770 บาท 770 ฮ้านยายเขียวอันนี้ก็ได้ 2,500 บล็อก 2,700 2,700 เออ 2,700 โอ้ แต่เป็นมากมายหลายเติบแท้สัว อีหยังเนี่ย 640 อีหยังของมันวะ ภาษาเวียด มันบ่เว้านำเลย โอ้ 640 อีหยังนี่นะ ปูน 1,200 ตอนนี้หั้นก็ยาว ภาษาเวียดนะ อีหยังของมันเนี่ยวะ จะอีหยังแหน่ ฮู้แต่จำนวน 40,780 บาท บวก 40,780 4,600 ฮ้านยายเขียวนี่คือหลายบิลแท้วะ อันนี้ก็ฮ้านเวียดอีก 56,800 บาท 56,800 บาท รวมทั้งเบิด <coughs> รวมทั้งเบิด รวมทั้งเบิดเนี่ย เฉพาะบิลนี่เนาะ เฉพาะบิลตัวนั้น 166,820 บาท เฉพาะบิล เดี๋ยวเราสิงงมาเบิ่ง เพราะว่าเราลงในตัวนี้นำ เราสิเบิ่งตัวนี้นำก่อน พอดีไปลงไว้อยู่ในเครื่องนี้ โทรศัพท์เครื่องนี้ ลงไว้จักรายการนี่ สอง สี่ ห้ารายการ ห้าหกรายการ เมื่อกี้นี่ 166,820 บาท มาบวก อ้าว 166,820 บาท บวก ค่าเข้าไฟกับค่าถมที่นะก็ 60,000 พี่น้อง บวก 60,000 เสาบ่นี่ 14,700 บาท เสาแล้วก็บวกหินทรายแล้วก็บล็อก รอบแรก 22,800 แล้วก็หินทรายอีกรอบที่สอง 15,000 รวมทั้งเบิดตอนนี้นะ เบิดไปอยู่ 279,320 บาท แต่ก็คร่าวๆ พี่น้องเอ้ย คร่าวๆ ยังบ่ทันอันนั้นดอก นี่สิมาบวกนี่อีกนี่ 850 นี่ กระบะ กระบะนี่ 850 นี่ ไม้หินอ่อนกับโต๊ะ 7,500 เบิก ทีมงานช่างเบิกไปอีก 5,000 6,000 8,000 13,000 16,000 16,000 บาท กับเฮาซื้อของอีก กับเฮาซื้อของ อ้าว รวมทั้งเบิดทั้งซื้อคงซื้อของโน่นนี่นั่น ค่าส่ง ยังบ่ได้รวมค่าช่างเด้นะพี่น้องเอ้ย โอ้ ค่าเบิกค่าเบรกโน่นนี่นั่น กระจิกกระจอกมาล็อกก๊อกก้อย ค่าปูนค่าหยังบ่ได้บวกเข้าไป <coughs> บวกอีกนี่ 10 เท่าไหร่ก็ รวมๆ แล้วนะ เกือบ 400,000 แล้วเดี๋ยวนี้ ต้องยังบ่ทันแล้วนะ เกือบ 400,000 เว้าเฉพาะที่เสียเงินไป ร้านยายเขียวเนี่ยซื้อหลายกว่าหมู่ สี่บิลเลย <coughs> บ่แม่นสี่บิล ห้าบิล ร้านยายเขียว บ่ได้จั่งสิไล่ใหม่ คร่าวๆ ไว้เนาะพี่น้อง เอ้า มั่วเข้าไปเด้อบัดนี้ก็ได้ คร่าวๆ ไว้พี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่ มันเบิดขนาดนั้นเลยเด้อเธอ สารบินตัวนั้นเป็นสารบัดนี้สู เอ้า ไม่ใช่ละ หาย เฮาก็ซื้อโต๊ะซื้อตั่งโน่นนี่นั่นมาเนาะ กะซื้อของที่แบบว่ามันสิต้องใช้เด้ เฮาก็ซื้อมานำแหน่แล้ว หมายถึงของที่สิเข้าร้านเด้ พวกชั้นวางของ โน่นนี่นั่น เฮาก็ซื้อมานำแหน่แล้ว จั่งว่ามันเบิดขนาดนี้นะ ที่จริงนะ ตัวอาคารนะ ประมาณ 200,000 นี่แหละ ตัวอาคารนะ <coughs> งบก่อสร้างเนี่ยสิประมาณ 200,000 กว่าบาทนี่แหละพี่น้อง แต่มันยังบ่ทันแล้ว มันยังสิเบิดไปอีกกว่านี้อยู่ ยังกระเบื้อง ยังเทพื้น ยังเทพื้น แล้วก็ปูกระเบื้อง หลักๆ นะ กับประตูม้วน ยังอีกค่าใช้จ่ายครับ อ้าว ไปให้สุด แล้วไปหยุดที่มันเสร็จนะ บ่าวบอยมีเงินเนาะ มีอยู่ก็บ่หลาย ฝากไว้เป็นปีก็ไปถอนออกมาเบิด ไปถอนออกมาเบิดแล้วในธนาคาร ไปถอนออกมาเพื่อมาเข้าฮ้านนี่เนาะ ต่อไปก็ถึงเวลาที่จะต้องกู้แล้วแหละ เฮามีบ่อนกู้อยู่พี่น้องเอ้ย ไม่เป็นไร ฉันมีที่กู้อยู่ ไปให้สุดแล้วไปหยุดที่บ่าวหมีเหรอ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอบคุณทุกคน รวมทั้งเบิดนะเนาะ เนี่ย เฮาเก็บบิลไว้ แล้วเฮาสิมาไล่ทีหลัง อันนี้เฉพาะแต่ที่โตมันมีบิลเด้พี่น้องเอ้ย โตที่เฮาบ่มีบิลนะ โตที่บ่ได้ซื้อแล้วบ่ได้มีบิลมาหั้นเด้ ก็มีอยู่กระจอกกระแจกมาล็อกกอกก่อย มางอกมาแงกหั้นนะ ก็หลายๆ อยู่ หลายเติบอยู่ แต่รวมๆ แล้วนะ ตอนนี้นะ ที่ไล่เห็นอยู่นี่เบิดไปอยู่ 358,470 บาท ค่าช่างอีก ค่าอยู่ค่ากินอีก ซื้อกับข้าวกับน้ำให้ช่างกินอีก บ่ได้นับลงในนี้ ก็เบิดหลายอยู่ ช่างแล้วก็กูอยากเซ็นแล้วก็เซ็น บอกว่าไปเอาโลด บอกไปเอาโลดแล้วก็เอาเกิน สิว่าแนวซั้นนะ เห็นเฮาใจดีแล้วบ่มีความเกรงใจช่างก็ได้ เว้าหลายก็บ่ได้ เว้าหลายแล้วมันอยากด่า ก็เหลือแต่อันเทพื้นกับปูกระเบื้อง แล้วก็ใส่ประตู ก็แค่นั้นแหละ ก็สิยังหลายอีกอยู่ ค่าใช้จ่ายนี่บ่ฮอดล้านดอกพี่น้อง บางคนมาคอมเมนต์ให้เฮาย้าน เป็นล้านแน่นอน บ่ฮอดดอก เนาะ เฮาก็อุ่นใจแน่ละแหละ เพราะว่าทำอิดนะเฮาคิดว่า ป๊าดโต 7-8 แสนนี่บ่อยู่แน่นอนว่ะ มึงสิให้กูเป็นหนี้หลายแสนกว่านี้บ่ <laughs> อย่าเด้อว่ะลูกเอ๋ย อย่ามาเฮ็ดให้อีพ่อไปกู้เงินมาหลายขนาดนั้นได้วะ บ่หลายก็เป็นหนี้สักแสนสองแสนยังไคอยู่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เสือกมาให้เป็นหนี้ 300,000 400,000 ขึ้นไป 400,000 500,000 โอ้ บ่ไหวดอกเด้อ เนาะ ตอนนี้เฮายังใช้เงินเฮาเองอยู่ เฮายังบ่ทันกู้ ต่อไปเฮาสิได้กู้ เพราะว่าเงินเฮาเองน่ะเบิดแล้ว เงินที่ลงทุนสร้างอันนี้นะบ่ หลายคนก็สิบ่อยากรู้ หลายคนก็อยากรู้ว่าเฮามีเงินหลายปานใด เฮามีเงินอยู่ 400,000 พี่น้อง ใช่ มีเงินอยู่ 400,000 แต่เฮามีบ่อนกู้หั้นเด้ เฮาก็เลยอาศัยแบบว่า เฮ็ดก็เฮ็ดไป แบบว่าค่อยเฮ็ดไปหั้นเด้ เพราะว่ามีบ่อนกู้อยู่แล้วหั้นเด้ ต่อไปฉันก็เริ่มเป็นหนี้ ฉันก็เริ่มจะลำบากแล้วแหละ <laughs> เงินก้อนสุดท้ายของฉัน รวมๆ แล้วก็เกือบสิ 400,000 แล้วตอนนี้นะ ใกล้สิเบิดแล้วล่ะ เงินเฮาก็ใกล้แล้ว เหลือ มื้อนี้ก็จ่ายไปจักพันวะ เหลือประมาณ 30,000 กว่าบาท เงินของฉันเหลือแค่ประมาณ 30,000 กว่าบาทใช่ไหม ไม่เชื่อเหรอ นี่ไง มันฮอดอยู่ 30,000 กว่าบาทนี่ ไล่ผิดไปจ้ะ <coughs> จ่ายค่าของไปอีกวันนี้ ก็สิไปซื้อกระเบื้อง ก็สิซื้อหิน ซื้อปูน ซื้อหยังอีกเด้ เพิ่มอีก จัดไปค่ะ กะซ่างมัน ได้ลงมือทำไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องสู้ให้มันถึงที่สุดหั้นแหละเนาะ มาถึงขนาดนี้แล้วสิหยุด มันก็เป็นไปบ่ได้ ใช่ไหม ขอบคุณพี่ๆ ทุกคนที่ซัพพอร์ตนะฮะ ขอบคุณหลายๆ เบิดทุกผู้ทุกคน กราบขอบพระคุณจากใจจริงที่ซัพพอร์ตและก็สนับสนุนโดยการเบิ่งคลิปจนจบคลิปแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ การลงทุนมีความเสี่ยง มันก็คือการลงทุนนั่นแหละเนาะ อีกอย่างก็เฮาก็อาศัยที่แบบว่าสิอยู่แบบถาวรเลยเด้ เฮาบ่ได้ตั้งขึ้นมาแบบว่าฮ้านเพิงสังกะสีจั่งซี้ บ่ได้เฮ็ดฮ้านแบบเพิงสังกะสีแบบนี้เนาะ ก็คือที่เฮ็ดขึ้นมาเนาะ บ้านกึ่งร้านค้าเนาะ ก็สิมีห้องนงห้องน้ำ กำพงกำแพงขึ้นมาอีก เทผอกเทพื้น โน่นนี่นั่นหลายๆ อย่าง ก็บ่ฮอดล้านดอก เฮาการันตีเลยว่าบ่ฮอดล้านบาทเนาะ ก็สิอยู่ใน <laughs> 7-8 แสน เพื่อแล้วเบิดน่ะนะ คิดว่าคร่าวๆ แต่บ่ฮอดล้าน การันตีเลยว่าบ่ฮอดล้าน เพราะว่าตอนนี้ก็อยู่ประมาณเกือบ 400,000 แต่ค่าสร้างนะยังบ่ทันรวมเด้ ยังบ่ทันคิด ค่าสร้างก็บ่ฮู้ว่าเขาสิเอานำหลายปานใดเนาะ บัดแล้วเราก็จั่งสิมาไล่จุดนั้นจุดนี้ ราคาเท่านั้นเท่านี้เท่านี้เท่านี้ เขาก็มาเขียนบิลมา แต่บอกไว้ก่อนว่าค่าสร้างนี่เฮาสิทยอยจ่าย เฮาสิหาเงินจ่าย ค่อยทยอยจ่าย เพราะว่าเฮาบ่มีจ่าย จากลากันเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ มา อันเฮาคิดว่า แต่เฮายังบ่ทันเบิ่งบิลนะ เฮาคิดว่าสิประมาณ 200,000 กว่านี่แหละ เงินเฮาที่จ่ายไปทั้งเบิดนะ มาได้แท้มาเบิ่งแล้วเกือบ 400,000 แล้ว ขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ย